อยู่แล้วครับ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 อืมอยู่แล้วครับ อืม มาครับ อีกแล้วครับ รอนะนานโอ้โห ไม่สวยนะครับเนี่ย เลยยายายา นี่ครับ ยิงตัวเล็กอีกแล้วครับ นี่ครับ ตัวเล็กนะครับ อืม ครับ รีบปล่อยครับเหมือนเดิมครับ จับจุ่มครับปากลอยไว้ครึ่งตัวนะครับ ตีน้ำครับตีน้ำให้ทำให้ออกซิเจนเข้าปากปลาครับ นี่ครับ